โอ้โห เห็นชานเมืองแบบบ่เจริญจั่งซี้อย่าดูถูกเกินไปครับทุกคน เบิ่งในเมืองนี่ครับผม ข้างในนี่โคตรเจริญน่ะ มีฮอดปั๊มน้ำมัน แต่ว่าตอนนี้ครับทุกคน เรามาที่ต่างจังหวัดครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัด อ่า จังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนนะ อ่า เชียงใหม่นี่บ่ได้อยู่ในตัวเมืองปานใด แต่ว่าเราอยู่แบบประมาณแบบว่าชานเมืองจักหน่อยนะทุกคนนะ ก็เลยแบบมีบรรยากาศที่แบบว่าต้นไม้แห้งๆเหมือนทุรกันดารประมาณนี้ครับ แต่ว่าในครั้งเนี่ยเราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจโรงแรมโรงแรมหนึ่งครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่แบบสกปรกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพ้อมาก่อนเลยนะทุกคนนะ โอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวเราสิไปอ่าเช็คอินกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ เออ ก่อนที่เช็คอินครับทุกคน เราสายคอนเทนต์ทั้งที่สิพลาดบ่ได้เลยก็คือการถ่ายคอนทอคอนเทนต์นะฮะทุกคน เออ เห็นว่า จี พี เอส บอกว่าโรงแรมอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนของจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เลย อันนี้คืออำเภออะไรก็ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างนี้ครับทุกคน ข้างทางเขามีรถแล่นไปแล่นมาแบบฉุนเฉียวมากมายนะทุกคนนะก็ต้องระวังพร้อม โอ้โหแล่นบักเร็วทุกคน แล้วก็โรงแรมนี่ครับ เขาว่าเป็นโรงแรมที่แบบ แบบว่าสกปรกเท่าที่สิจั่งใดวะ <laughs> สกปรกเท่าที่เคยพ้อมาก่อนนะทุกคนนะ เออ นี่เลยคือโรงแรม บี เอส มันอ่านว่าไงวะ Best Inn ครับทุกคน ซึ่งใน map นี้ครับ ก็เป็น map ที่แบบตรงตามชื่อเลยก็คือ map โรงแรมที่สกปรกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอนะทุกคนนะ แล้วก็ใน map นี้ครับ มีโรงแรมหลายโรงแรมมากเลย ทุกคนเห็นโรงแรมฝั่งนั้นบ่ นี่ล่ะโรงแรมที่แบบน่ากลัวที่สุดครับทุกคน เข้าไปได้แต่ว่าเข้าห้องบ่ได้ สิ่งที่เราเข้าห้องได้ก็คือหม้องนี้ครับทุกคน โรงแรมที่เราสิเข้าไป ว้ายตายแล้วค่ะ โรงแรมนี้เหรอคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกไปทางนี้ก่อน พี่ไม่เข้าไปดูเหรอพี่ ทำใจก่อนค่ะ เออทำใจก่อนนะ มีคนบอกว่าทำใจนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงแรมนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เข้าไปครับ เดี๋ยวไปสำรวจเมืองก่อนเลยครับผม ยูฮู นี่เลย อันนี้จะเป็นหม่องจอดรถครับทุกคน หม่องจอดรถจะรับแบบโรงหลอกโรงแรมของเฮาโอ้ยดูจากด้านหน้าของโรงแรมเรานะฮะทุกคน สวยมากๆเลยครับ แล้วก็เขาทาสีแบบสีขาวอ่องตองเลยอ่ะ ทุกคนเห็นบ่ เนี่ย เขาเอิ้นว่าโรงแรมแบบดูหรูดูแพง แล้วก็ข้างโรงแรมครับ รู้สึกว่าสิมีสระน้ำพร้อม มีหม้องนั่งเล่นนั่งชิลพร้อมครับทุกคน แต่ว่าเอากรงเหล็กมาหยังนี่ <laughs> เอามาตั้งไว้ราวกับแบบแบบเหมือนติดอยู่ในคุกอ่ะ เออ แล้วก็ป้ายโรงแรมครับ ก็คือโรงแรม Best Inn นะฮะทุกคน อ่า สามารถเข้ามาพักได้ ภายในเมืองของเราครับ ก็จะมีพวกวัดว่า อ้าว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 ตก <laughs> ภายในเมืองของเราครับ ก็จะมีพวกแบบสะพานลอย มีหม่องนั่งท่ารถเมล์มีโบสถ์มีนั่นมีนี่นะครับทุกคน อ่า ก็อ้าวเว้ย ตกท่อ อ้าว ชิบหายละ เปิดไฟฉายสิ เฮ้ย ทุกคนเราตกท่ออุ้ยทุกคน เอาจริงได้แบบนี้มีหม่องให้เราสำรวจมากมายเลยครับบ่เพียงแค่เราไปสำรวจในเอ่อโรงแรมที่เราสิเข้าไปนะทุกคนนะ ยังมีแบบท่อระบายน้ำพร้อม เออ เลิศบ่เดี๋ยวเอาไว้สำรวจทีหลังนะทุกคนนะ โอเค เอาล่ะก็สิประมาณส่ำนี้ครับ ฝั่งนี้เอา ตาย ในการเล่นครับทุกคนรถนี่เป็นสิ่งสำคัญเขาต้องระวังเป็นที่สุดครับทุกคนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็บ้านเรือนของประชาชนครับผมนี่เลยสไตล์แบบเอ่อแบบพวกแบบยุโรปตะวันตกนะทุกคนนะเอาตกท่ออีกแล้วโอ้โหจะบ้าตกได้ตกดีอืมต้องแจ้งรัฐบาลหน่อยละว่าควรปรับปรุงท่อด่วนเอาแล้วออกไม่ได้เนี่ยเอาออกมาได้ เอาเฮ้ยออกมาได้ชิบหายแล้วงั้นขอตายเลยแล้วกัน จืบตายเลยนะฮะทุกคนเออ ตายคาท่อย่างไปย่างมาก็ต้องระวังท่อพร้อมนะทุกคนนะ <laughs> บ่เพียงแค่ท่อเดียวผมคิดว่าใต้ท่อเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ครับทุกคนเออและตรงนี้ครับผมย่างมาเมืองเทเลกนะทุกคนผมก็นึกว่าวัดที่ไหนได้เป็นคฤหาสน์แบบเหมือนสไตล์แม่มดนะทุกคนนะเป็นบ้านพักแบบเหมือนบ้านเมืองเวทมนต์นะเออเห็นว่ามีความเป็นแบบสีทองทองแบบวันฮาโลวีนนี่นะครับนะทุกคนแล้วก็ฟังนี่ครับรู้สึกว่าจะเป็นแบบพวกเอ่อ อ่าขายของนะครับนะทุกคน Taco Bell นะฮะทุกคนอันนี้เข้าไปได้บ่ก็น่าจะเข้าไปได้ครับทุกคนเป็นฉากซื่อๆนะโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าเข้าไปเช็คอินในโรงแรมนี้กันดีกว่าครับทุกคนโรงแรมของเราน่าอยู่ ผู้จัดการดูแบบต้องการเงินประมาณนี้นะ โอ้ฉันคิดดีคิดถูกเนี่ยมาเช่าโรงแรมนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่เข้าไปดูก่อนอาจจะถูกใจก็ได้เห็นภายนอกอาจจะสวยๆแต่ข้างในฉันไปดูมาแล้วค่ะเป็นยังไงพี่ก็ ก็เข้าไปดูเองค่ะโอเคงั้นจะเข้าไปดูนะฮะสวัสดีครับเช็คอินครับโอ้โห เข้ามาก็เคลอะเลยดูดูดูทุกคนโคตรดำไอ้เหี้ย สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการทำอะไรครับเอามาเช่าโรงแรม เห็นมาแบบกินข้าวมั้ง <laughs> ก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ทราบว่าคุณจะต้องการห้องไหนหรือเออผมไม่ได้ต้องการหรอกแต่ว่าสำรวจซื้อๆมาถ่ายคอนเทนต์น่ะ พอดีเดี๋ยวจะให้ค่าจ้าง อ่าเอาได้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 โอเคงั้นไม่เช่าใช่ไหมงั้นถ่ายคอนเทนต์ใช่ไหมแมนแมนแมนงั้นเชิญเลยโอ้ยไม่น่าอยู่หรอกกันผมเช็คเอาออกเลยครับอ้าวได้ไงอ่ะอยู่แค่หนึ่งชั่วโมงเองไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วห้องเนี่ยไม่ไม่สกปรกมากอืมไม่เชื่อหรอกไกลเข้าไปดูสิขึ้นลิฟต์เลยจริงเหรอจริงเหรอว่าข้างในนี่มันสกปรกจริงเหรอเข้าไปดูเลย เฮ้ยมันมันไม่น่าจะสกปรกขนาดนั้นหรอกเพร่า วิวิคนญี่ปุ่นเล่นพร้อมทุกคนหูสุดยอดแต่ว่าเน็ตเรา <laughs> เน็ตเน็ตช้านิดหน่อย อุ้ยทุกคนข้างในแบบโคตรแบบสกปรกอะเอาจริงข้างนอกกับข้างในต่างกันอย่างลิบลับข้างนอกนี่ค่อนข้างที่จะแบบ สดใสฟริ้งฟริ้งนะฮะทุกคนโอ้มีได้การแล้วนะฮะรู้สึกว่ามันสิค่ำแล้วอยู่บ่ได้แล้วข้างนอกครับทุกคนเข้าเข้าไปข้างในกันดีกว่าถึงแม้สิสกปรกก็เหอะโอเคอุ้ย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 ไฟดับแบบนี้คิดพ้อหนังสยองขวัญเลยครับน่ากลัวขนาดนี้พี่ปรับปรุงโรงแรมพี่ด่วนนะ โอ้ยเดี๋ยวให้มีงบมีเงินก่อนแล้วจะปรับปรุงให้มันสะอาดสะอ้านนิดหน่อยอันนี้มันก็ใช้งานมากว่ายี่สิบปีแล้ว ยี่สิบปีแล้วแบบนี้มีประวัติไหมพี่มันก็น่าจะมีประวัติอยู่แหละเข้าไปคือหน้าเข้าไปตำรวจโอเคงั้นเราจะขึ้นไปทางลิฟต์เลยนะฮะทุกคนลิฟต์นะฮะโอ้โหลิฟต์มีคนเขียนคำว่า อ่าอะไรวะ Bring back the trick นะฮะทุกคนเอออุ้ยมีสองชั้นจริงๆ ก็ไปเลยนะอ่าเข้าไปด้วยค่ะ โอ้โหเห็นลิฟต์แบบนี้สีแดงๆนึกว่าลิฟต์อยู่ที่มหาลัยหนึ่งเลยนะเนี่ยมหาลัยไหนหรือน่าจะกรุงเทพหรือเปล่าที่ว่าแบบนักศึกษาเข้าไปในลิฟต์น่ะแล้วโดนยิงตายน่ะช่วงปฏิวัติใช่ไหมใช่เห็นแล้วนึกถึงช่วงนั้นเลยนะคะ โอ้ยมันก็น่ากลัวแหละอุ้ยทุกคนไม่ไปอะไรเนี่ย missing โอ้ยฮอตจันตอนละ อู้โอ้โห ทุกคนชั้นสองเอา ผมนึกว่าชั้นสองหาวะนี่โอ้ยลิฟต์กับลิฟต์เออเอ้ยจะบ้างั้นไปดีพี่ ชั้นสองมันไม่ขึ้นเลยแฮะ เอ้ยดีดีขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหเรียกว่าชั้นสองที่ไหนได้ยังอยู่ชั้นเก่าอยู่ทำใจเพื่อนทำใจวันนี้จะมารีวิวนะอ่างั้นเปิดคลิปเลยละกันสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง SGOT LAND กันนะครับทุกคนในรายการนี้เราจะพาทุกคนมาสำรวจรีวิวโรงแรมที่สกปรกที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเคยเจอและข้างในนะครับจะพบกับห้องโถงที่เหมือนเป็น backroom backroom นะฮะทุกคนโอ้โห ห้องนี้มีอะไรนะห้องสองศูนย์หนึ่งก็เปิดไปเลยนะครับทุกคนเปิดเข้าไปดูมันจะเจออะไรก็ได้โอ้เปิดไปได้แฮะเราจะเข้าไปตามพี่คนนี้นะทุกคนโอเคพี่พี่เข้าไปด้วยหน่อยพี่ เข้าไปโอ้โห ที่นอนวะนี่แป้งนี่นอนรุ่นนี้เด้อเหี้ยหนักกลัวมากโอ้มีฟันด้วยนะฮะโอ้โหถ้าฉันนอนได้ฉันนอนไม่หลับเลยนะคะเนี่ย งั้นดูทีวีสิโอ้โหทีวีมีทีวีการ์ตูนด้วยนะฮะ แล้วก็ข้างเทิงครับมีความเป็นแบบเปื้อเลือดเปื้อนั่นเปื้อนี่นิดหน่อยนะทุกคนนะเอาเรามาสำรวจห้องน้ำครับผมห้องน้ำก็พบครับโอ้โหห้องน้ำก็โถส้วมสะอาดนิดหน่อยนะฮะแต่ว่ามันมีความเครอะก็ยันที่ว่าแล้วเนาะพนักงานบอกว่าเปิดมายี่สิบปีบอกคือแบบนี้ก็เป็นไปว่าอะไรครับผมเอาละห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อมันน่าจะเป็นห้องเชื่อมต่อกันหรือเปล่านี่เด้เพราะว่าโรงเรียนแต่ละหม่องนั้นมันจะมีประตูเชื่อมต่อกันครับแล้วหม่องนี้ครับทุกคนรู้สึกว่าจะมีคนมาพ่นสเปรย์ใส่พร้อม ต่างกันกับข้างนอกยังลิบลับอีหลีล่ะตู่เออข้างนอกแบบโคตรสดใส แบบเพศไหนคนอื่นตายใจว่าข้างในมันสีสะอาดเอาไปเอามาข้างในก็สกปรก <laughs> ยังดีอยู่ที่พนักงานในห้องเขามาตำรวจแล้วก็รีวิวครับผมเออ ที่ไหนรีวิววะ น่าจะบอยังไงวะ ผมคิดว่าต้องมีประวัติแท้แน่นอนครับผมเออก็น่ากลัวอยู่นะเอาจริงแล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ครับก็ค่อนข้างที่สิสะอาดสะอาดนิดหน่อยนะทุกคนนะแต่ว่าของมองมองเนี่ยไหมนี่ไหมที่นอนมองนี่ไหมไอ้เหี้ยโคตรสกปรกอ่ะสงสัยคนคนที่เขามาพักเนี่ยจะเป็นเม่นหรือเปล่า <laughs> เปรอะเชียแล้วก็ทีวีครับทีวีบ่ได้เป็นจอแบนเลยครับผมเป็นจอแบบยุคเก้าศูนย์เป็นตู้อ่ะเออน่ากลัวจนอุ้ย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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้ถ้าเอาหัวเข้าไปใกล้อีกนิดคงโดนที่นอนหนีบตายแน่นอนดูทุกคนเห็นไหมเออน่ากลัวอยู่นะสปิดไฟเป็นยังไง ปิดไฟก็มืดมากอันนี้อะไรอ่ะคืออะไรวะ มันเป็นกล้องไฟฉายอินฟราเรดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะก็สำหรับแบบนี้นะทุกคนกันพยายามมาเล่นเกาะมาเล่นได้เลยนะทุกคนเล่นเป็นเพลินสนุกแบบนิดหน่อยนะทุกคนนะอ่าแล้วห้องนี้ครับโอ้ยสวยมากห้องอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นแบบฟองน้ำเออมันยังวะไม่รู้กันเราออกไปก่อนปวดหัวมากเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องประมาณแบบว่าเป็นห้องแบบจินตนาการนะทุกคนนะเออแล้วห้องนี้ครับทุกคนก็เป็นห้องแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะแบบสะอาดนิดหน่อย แต่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะอะไรนะอุ้ย มีดิสโก้พ่อมีหมองแบบเต้นพ่อมาเป็นบ่เชี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ถ้าตกลงไปนี่มีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย ไม่น่าไม่น่ากระโดดลงไปนะทุกคน รู้สึกว่าของนี่จะมีความแปลกประหลาดอยู่นิดนึง โอ้ แบบหลุดฝันไปมากเลยนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะลัชเหรอ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอย่างว่างันนี่ มันแอนแอนแอนว่างันนี่โอ้จะบ้า รู้สึกว่าจะมีเสียงประหลาดประหลาดเกิดขึ้นในโรงแรมของเรานะเนี่ย แล้วก็ห้องนี้ครับทุกคน เป็นห้องที่มีความเป็นแบบ อ้าว what มันเป็นมันบอกว่ามันเป็นจดหมายนะ บอกว่าอะไรเนี่ย อ่านออกอยู่จะแปลว่าอะไรครับ รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าวันที่ยี่สิบสองเดือนเอ่อเมเออประมาณสองพันยี่สิบสี่ The report of Rush Movement อันนี้คือต้องขอโทษด้วยนะ อ่านไม่ออกจริง โอเค แล้วเขาที่กดออก กดออกจะได้บาทที่นี่ กดออกว่าได้ โอ้ย จะบ้า
A few moments later.
สำหรับชั้นเทิงของโรงแรมครับผมก็สิเป็นประมาณนั้นนะทุกคน ทุกคนจะสังเกตเห็นนี่บ่อันนี้คือเขาสามารถเบิ่งผู้อื่นในมุมมองของคนที่เขาเล่นได้พออย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่เลยเขาก็จะเห็นคนอื่นว่าเขาไปสำรวจจังใด ไปพ้อจังใดจังใดแน่นะครับทุกคน โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยห้องแต่ละห้องนี้คือสุดยอดมากเลยนะเนี่ย ดูห้องนี้สิ โอ้ ห้องนี้รู้สึกว่าจะสกปรกโอ้ยทุกคนมีมีน้ำเลือดด้วยในห้องน้ำอุ้ยสยองขวัญอ่ะงั้นจะเป็นห้องนี้นะคะ คนต่อไปครับทุกคนก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าเรซซี่นะฮะทุกคนก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์กำลังคุยกับพนักงาน เออไม่ทราบว่าจะมีห้องที่สามารถอยู่ได้ไหมคะ ก็มีเยอะเลยนะสามารถเลือกได้เลยนะไอ้น้อง ค่ะ สำหรับเฮาตัวเฮาก็ดีวันวันตรงเฮาอันนี้คือหน้ารถเมล์ครับผมก็จะมีรถเมล์มามาส่งแบบผู้โดยสารลงมาเซาโรงแรมนะทุกคนนะลงมาแบบพักอยู่โรงแรมประมาณนี้ครับ โอ้ ฉันเนี่ยจากบ้านจากเมืองมาตั้งนาน ฉันมาเจอโรงแรมเนี่ยนะโอ้โหมันจะน่าอยู่ไหมเนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน ประมาณนี้ครับทุกคนเอออันนี้ก็เฮาครับอ่าโอเค เดี๋ยวสิไปสำรวจชั้นใต้ข้างล่างกันดีกว่าครับ อันนี้คือชั้นแรกนะทุกคนแสดงให้เห็นว่าของโถงเนี่ยเหมือน Backroom มากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีความเป็น liminal space แบบเครือๆนิดนึงนะทุกคนนะของแต่ละห้องนี้ต้องบอกว่าน่ากลัวมากโดยเฉพาะของร้อยสามครับคันเอาเนื้อหนึ่งกับเลขสามเนี่ยมากลับหัวกันก็จะแปลว่าผีนะทุกคนนะโอ้โหเข้าไปข้างในเลยนะฮะ อู้เอาจริงห้องโอ้โห ห้องน้ำบ้า นอนนี้โดนทิ่มตาย ทุกคนห้องนี้โคตรน่ากลัวเอาจริง แล้วห้องน้ำมีใครอยู่ไหมเนี่ยทำไมปิดประตูขนาดนี้เนี่ย แปลกๆไม่อยู่แล้วอันนี้ก็ทีว่านี่นะทุกคนนะ ฝาผนังแต่ละหม่อง ไอ้เหี้ยห้องนี้คือน่ากลัวแท้มืดมากเลยทุกคนเอาจริงเปิดไฟสิโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมีหมูพร้อมโอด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 อุ้ยทุกคนมีหมูพร้อม แล้วก็มีทีวีตก โอ้โห อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝาผนังพังแล้วไปพออีกห้องหนึ่งเชี่ยรู้สึกว่าห้องนี้จะมีการโจรกรรมเกิดขึ้นครับผม ข้าวของนี่คืออันนี้ระนาดหมดเลยอ่ะ แล้วห้องน้ำก็ถูกก็ถูกทุบทิ้งเฮ้ยเอ้ยหมูไล่ตามเชี่ย รีบหนีดีกว่ารู้สึกว่าจะร้อนมากขึ้นและหมองนี้ครับเฮ้ย มีคนเอาชอล์กมาขีดเป็นรูปตัวคนรู้สึกว่าที่มีแบบคนตายเกิดขึ้นอยู่หมองนี้ครับผมน่าจะเกิดเหตุอย่างบางอย่างนะ โอ้ my god เชี่ยแล้วเวลาห้องนี้ดูทรงไม่น่าจะทำความสะอาดมานานมียักษ์ใหญ่มีใช่ไหมมุมเต็มเลยอ่ะ โอ้น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่นะฮะโรงแรมนี้ขึ้นชื่อว่าความร้อนและห้องน้ำครับผมเป็นห้องน้ำเลือดพร้อมไอ้เชี่ยโคตรร้อนเลยอ่ะ อาบน้ำได้ไหมเนี่ยโอ้โหอาบได้แต่บินข้าวเลือดมาก ห้องมันนี่จะห้องปะสามสี่ห้องเลยประมาณแบบสิบห้องพ่อว่าบอประมาณสิบห้องนี่แหละ เออแล้วห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ ก็ห้องเหมือนเดิมนะทุกคนนะโอ้โหมีรูปภาพร้อนพ่อมเอี้ยดูดิ เอ้ย ใครอยู่หน้าต่างน่ะ เฮ้ย คุณเป็นใคร มาไร นายนี่กล้ามากนักนะที่เข้ามาในห้องนี้สุดยอดจริงๆเป็นไผอ่ะมาอะไรอ่ะมาเอาอะไร
มาเอาอะไร
ฉันไม่ได้มาอะไรหรอกแต่ฉันจะต้องคอยจับตาดูแกตลอดไป จะบ้างั้นขอถ่ายรูปแล้วนะแชะแชะเออเออเลิศ ไปแล้วทุกคนไม่อยู่แล้วมีคนมาแอบดูเราตรงหน้าต่างเอ้า เอ้า เอ้ยเปิดดิ เอ้ยนึกว่ามันปิดประตูอย่าเข้าไปนะพี่อย่าเข้าไป เอ้ยอะไรอ่ะผีมันอยู่หน้าต่างน่ะ โอ้เข้าไปแล้วนะโดยไม่หวาดกลัวอะไรเลย แล้วห้องนี้เปิดเงียบๆเอ้ย มีคน <laughs> มีคนนั่งเบื้องหนังไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะไหนดูสิ โอ้ วันนี้นะดูหนังดูหนังสนุกมากฉันดูหนุ่มกรรชัยโหนกระแสเนี่ยโอ้โหอีนั่นมันเอาน้ำร้อนสาดใส่พี่คนนั้นโอ้โหน่าแบบน่าเกลียดน่ากลัวมากฉันละตูนแทนฉันจะจะเอาฆ่ามันเลย โอ้ทุกคนมันนั่งดูหนังนะฮะอันนี้เฮาเสียมารยาทนิดนึงนะทุกคนมาแอบถ่ายมันขณะเบิ่งหนังโอ้ยฉันเบื่อหนุ่มกรรชัยแล้วฉันเบื่อโหนกระแสฉันไปดูช่องอื่นดีกว่า โอ้ช่องนี้ก็น่าสนุกเหมือนกันและช่องนี้ละช่องเจ็ดโอ้โหช่องสามก็น่าสนุกเหมือนกันมันมีละครที่ชื่อว่าคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์มันเป็นละครย้อนยุคโอ้สนุกมากสนุกมาก สนุกมากขนาดนี้ใช่ไหมครับผมขออนุญาตนะครับพี่เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม โอ้โหทุกคนหนาเออมากไอ้เหี้ยหนังตัวแค่เกมตัวแค่เกมมาตัวอย่างนี้ตัวอันรูปกระต่ายอ่ะทุกคนเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันมาด่าเขาเลยขออนุญาตนะพี่โอ้ขอดังดูเป็นเพื่อนได้ไหมใช่ไหมครับโอ้โหทุกคนเอาจริงคันแบบ จังไรวะคันมันเป็นแบบหนังเกมสยองขวัญนะมันสิน่ากลัวเลยนะมุมนี้นะแต่ว่ามันไม่น่ากลัวไงเพราะว่ามันเป็นแบบให้เข้ามาตำรวจอะ เราห้องนี้ไปได้บ่ ก็ไปได้ครับเป็นห้องที่ <laughs> เป็นห้องเชื่อมต่อกับห้องนี้เหี้ยน่ากลัวมากโอเคงั้นไปละพี่บายเจอกันเอ้ยโอ้โห <laughs> ขี้ จะบ้าไอ้เหี้ยมึงมึงขี่มึงมาหนาดสวมเลยตีถามมึงดี โอ้โห โอ้ยพอดีส้วมมันตันน่ะมันลาดลงไม่ได้ อุ้ยฉันแจ้งเจ้าของหอพักไปแล้วนะฉันแจ้งเจ้าของโรงแรมไปแล้วมันไม่มาดูดส้วมให้ฉันเลย ก็ว่าเราไม่มีเงินไม่มีงบไม่มีใครเข้ามาใช้บริการเงินเลยไม่มีสินะดูมันขี้แล้วมันไม่ลาดด้วยทุกคนมันลาดไม่ลงโอ้โห เอาเขาจะต้องเอาขี่มันดิเดี๋ยวเอาลงมาดิ <laughs> เอาได้เลยโอ้ กิน กินขี้ไม่ใช่เรื่องตลกจะบ้าเอาฟาดมันได้ได้บ่นี่เดี๋ยวลองฟาดดิ ฟาดมาได้ โอ้จะบ้าทุกคนไม่เอาละอือหือยังฟาดยังเลือดเท่ารถครับทุกคนโอเคอุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาก็ตายทุกคนเอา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 ชิบหายอ๋อเขากินขี้มันเขาเลยตาย
มึงจะได้เจ้าไปกินขี้
กูไม่ได้กินกูซิมึงกูช่วย
โอ้ย สิมามันจะได้ติดปากพอรออยู่
ยังไงอะ รอดไหม อ๋อรอดอยู่รอดอยู่โอ้โหเกือบไม่รอดนะทุกคนว่างั้นเขากินขี้มันมันเลยแบบ เลือดเขาเลยลดนะทุกคนนะโอเคผมบอกเลยว่าห้องเนี่ยเป็นห้องที่แบบอัปรีที่สุดนะทุกคนนะห้องหนึ่งหนึ่งสองอัปรีที่สุด โอเคงั้นเราจะไปดูห้องต่อไป ห้องนี้นะทุกคนวางว่าโอ้โหมืดมืดแต่ยานแท้เปิดไฟดิ มีอะไรไหมโอ้ยเอาวัดตกแมป เฮ้ย อ้าว ก็ไม่ได้ตกแมปนี่ว่า มีเพลงพร้อมนะทุกคนนะ โอ้ยไม่อยู่แล้ว ออกไปจากห้องนี้ก่อนเลยเอ้า อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ห้องเปิดมาได้ทุกคนนายจะบ้า ยังไงเนี่ย ไม่ได้การแล้วข้างนอกมีแต่ลาวาครับผม อุ้ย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 ออกมาได้ออกมาได้ ห้องแต่ละห้องนี่ก็มีความประวัติความเป็นมาที่แบบสะอิดสะเอียนน่ากลัวน่าเกลียดที่สุดแล้วห้องนี้ก็ห้องที่เขาเคยผ่านมาแล้ว อุ้ยบางห้องนี้มันอาจจะแบบกักขังเฮาหน่วงเหนียวเฮานะทุกคนนะแล้วห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ โอ้ my god ห้องนี้เขาพออยู่ได้นะฮะบอกเลยเป็นห้องของผู้หญิงแน่นอนทุกคนมีดอกไม้ด้วย เลิศแต่ห้องหนึ่งหนึ่งสองนี้บ่อยากเขาเลยพี่ขี่บ่ไม่เหี้ยน่าเกลียดและนี่ห้องหนึ่งหนึ่งห้านะอันนี้ไม่ได้นะไม่เข้าไปนะมันเกิดบั๊กนิดหน่อยอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะเข้าไปได้ไหมเฮ้ยเข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปได้ เอาเอาเอาติดบั๊กทุกคน <laughs> ติดปั๊บมันเข้าไปว่าได แล้วห้องนี้ซิห้องหนึ่งหนึ่งสี่มีอะไรบ้าง ห้องหนึ่งหนึ่งสี่บ่มีหยังครับ นอกจากความสกปรกความเครือครับผมอุ้ยอุ้ยอะไรอะตกใจหมดเลยหมอนรูปคนครับ โอ้แต่ละห้องนี้ก็คือ สุดยอดบ่เคยพบบ่เคยพ้อมาก่อนครับ เอาละครับทุกคนอันนี้ก็คือหลังออกมาจากโรงแรมครับผมอ่าก็สิประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับใครที่มาฮอดนี้แล้วก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจบริเวณนี้ได้ครับผม แล้วก็โอ้ย กำลังสิลงกำลังสิลงแล้วพ่อหน้าแบบนี้โคตรสกปรก ออกดีกว่า โอเค ฟังวันนี้ครับก็สิมีความเป็นทิ้งขยะนะทุกคนนะ สุดยอดเลยโรงแรมแห่งนี้โคตรสกปรกครับ อือหือแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่คือสุดยอดขยะแขยง เห็นบ่เบิ่งจากข้างในครับผม สะอาดสะอ้านมันดีเบิ่งแน่เห็นบ่ เบิ่งจากข้างในโคตรสะอาดโคตรเนียบ แต่พอเข้าไปข้างในจริงคนละอย่างกันเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยสำหรับแมปแบบนี้นะทุกคนนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อสำรวจเรียบร้อยแล้วอู้พี่ครับสำรวจเรียบร้อยแล้วครับพี่ อ้าวและเงินล่ะเอาเงินมาค่าสำรวจ เออคือผมไม่มีเงินไปแล้วครับพี่อ้าวจะมาหรือไง เอาเงินมา ไม่มีเงินไม่มีเงินติดก่อนติดก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องสามารถเอาได้พ่อเอาอะไรอ่ะคืออะไรกระดาษเหรอ อะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคนเอาได้ขี่แล้วโอ้โห เออห้องน้องหนึ่งหนึ่งสองมีคนมาลองนี่อยู่ด้วยพี่ ว่า ห้องเต็มนะห้องเต็มนะส้วมเต็มพี่โดดให้เขาในเด้อขี่เขานะเขาไม่ได้ลาดส้วมลงส้วมเลย ก็ก็บอกที่ว่าแหละไม่มีงบ อืม เฮ้ยจะบ้าโรงแรมประหลาดโรงแรมสกปรก โรงแรมแบบ ไม่เคยพบไม่เคยเจอไผที่มาซอโรงแรมนี่เด้อก็ต้องเบิ่งก่อนเด้อโรงแรมโคตรสกปรกเลย โอเคครับสำหรับการสำรวจโรงแรมที่สกปรกที่สุดที่เคยพบเคยพบมาก่อนนะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนคันใครอยากมาลองเล่นแบบนี้ก็ลองมาเล่นเบิ่งครับทุกคน แต่ว่าใครที่กินเขาอยู่เนี่ยบ่แนะนำเลยนะ เพราะว่าสกปรกมากอีหลีครับทุกคนบ่เคยพบบ่เคยพ้อเลย โรงแรมแบบหืมสุดขยีถ้ามีในชีวิตจริงคงจะแบบถูกคอมเพลนไปนานแล้วนะทุกคน โอเคครับกันไทยมาคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่สีกดไลค์กด subscribe กันนะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สีบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปละโรงแรมนี้ไม่อยู่ละกัปตันว่าเชี่ยโอ้ยเออ โดนรถชนตาย รถกระแลนเร็วแต่ละเกิน